เฮ้ย โกมินดูนี่สิ
อืม ฮะ
ใครก็ไม่รู้โพสต์เหมือนจะวางระเบิดโรงเรียนเราเลยอ่ะ คนแชร์เต็มเลยเนี่ย
เฮ้ย จริงด้วย ไหนลองอ่านคอมเมนต์สิ
เนี่ย
แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆไหมอะ น่ากลัวนะ
เรื่องนี้จะต้องรีบแจ้งให้ผอทราบ ผอคะ ข่าวนี้ทำให้แตกตื่นไปทั้งโรงเรียนเลยนะคะ เราต้องรีบดำเนินการอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะ
งั้นก็เรียกประชุมด่วนเลยนะคะคุณครูณัฐฐา
ได้ค่ะผอ
เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ดิฉันคิดว่าเราต้องมีมาตรการเร่งด่วนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ในที่ประชุมเห็นควรว่ายังไงบ้างคะ
ดิฉันเห็นควรว่าเราควรจะจัดซื้อเครื่องตรวจจับระเบิดที่มีความแม่นยำสูงนะคะ เพราะว่าความปลอดภัยของนักเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรายังไม่ทราบแน่ชัดเลยนะครับว่าข่าวที่เราได้รับนี่เป็นเรื่องจริงหรือว่าข่าวโคมลอย
แล้วครูโชติจะรอให้เกิดการระเบิดก่อนเหรอคะ แล้วค่อยจัดการ
ดูคุณจะใจร้อนเกินไปนะครับ ไหนจะเรื่องงบประมาณอีก
แต่ยังไงดิฉันก็คิดว่าความปลอดภัยของนักเรียนอ่ะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะ
เอาละเอาละเอาละทั้งสองคนนะคะ ในฐานะดิฉันเป็นผู้อำนวยการ ดิฉันตัดสินใจซื้อเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนของพวกเรา และก็ความเชื่อมั่นของผู้ปกครอง รวมทั้งชื่อเสียงของโรงเรียนพวกเราด้วย
ดิฉันเห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยครับ ขออนุญาตครับ
อ้าวมาส่งงานเหรอ
ครับ
เออพอดีเลย อินเทอร์เน็ตครูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ใช้ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ฝากดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับอ่ะอันนี้วางตรงไหนครับ
วางไว้ด้านข้างได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ครูก็ไม่รู้เป็นไรนะใช้ไม่ได้เลยอ่ะ ไหนโกวินลองมาดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะกับคุณพลดา
อ๋อได้ครับ ได้ครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยวครูฝากไว้หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวครูจะออกไปทานข้าวข้างนอกแป๊บนึงนะคะ
โอเคครับ ไหนดูซิ อ๋อ ก็แค่ปิดเน็ตทิ้งไว้ อ๋อ กดตรงนี้ ใช้ได้แล้ว เฮ้ย My name
หึ
นี่มัน account คุณคุณนี่
ไหน
account ที่ว่าจะมาวางระเบิดโรงเรียนเราอะ
เฮ้ย
เฮ้ย โปรไฟล์ใช่เลย
จริงด้วย งั้นแสดงว่าคนร้ายก็คือคุณณัฐาดิ
ใช่ เราต้องหาทางเปิดโปงเรื่องนี้แล้วนะ My name
อืม
เอาล่ะ หลังจากที่พวกเราได้ทำการสั่งซื้อเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็จะได้สบายใจกันสักทีนะคะ ใช่ไหมคะ คุณณัฐา
จริงค่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความปลอดภัยของนักเรียนแล้ว
มีสิคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้นะ
พวกเธอเข้ามาทำอะไรในนี้คะ คุณครูกำลังประชุมกันอยู่
ก็มาเพื่อขจัดคนโกงให้หมดออกไปจากโรงเรียนของเรานะสิคะ
คนโกงหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าในที่นี้มีคนโกงแฝงตัวอยู่นะสิครับ
ใจเย็นหนู การที่เราจะกล่าวหาใคร เราต้องมีหลักฐานนะครับ จะพูดลอยๆไม่ได้
หลักฐานอะมีอยู่แล้วค่ะ พวกเราไปเจอ account หนึ่งที่เคยขู่ว่าจะวางระเบิด เคยเข้า login ในคอมพิวเตอร์ของคุณณัฐา แบบนี้พอจะเป็นหลักฐานได้ไหมคะ
ครูณัฐาเหรอ ถ้าอย่างนั้นคนร้ายก็คือ
ใช่ครับ คนร้ายในที่นี้ก็คือ คนร้ายในที่นี้ก็คือผอ.นั่นเองครับผอ.นั่นเองครับ
อะไรนะ เมื่อกี้เธอบอกว่าพบในคอมของครูณัฐาไม่ใช่เหรอ คนร้ายก็ต้องเป็นครูณัฐาสิ
ใช่ครับ ใช่ครับ เจอในคอมของคุณณัฐา
นี่มันอะไรกันเนี่ย ครูไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย ต้องมีใครทำอะไรกับคอมครูแน่ๆเลย
แต่ด้วยความเร่งรีบผอ.คงไม่ทันสังเกตใช่ไหมครับ ว่าในห้องนั้นมีกล้องวงจรปิดอยู่ หลังจากนั้นพวกเราก็คอยสังเกตพฤติกรรมผอ.จนได้หลักฐานว่าผอ.รับสินบนจากคนที่ขายเครื่องตรวจจับระเบิดอีกด้วย
มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะครับ
ขอบคุณนะคะ
หลักฐานมัดตัวขนาดนี้ผอ.ยังจะกล้าปฏิเสธอีกอยู่เหรอคะ
ยอมรับได้แล้วครับท่านผอ.
ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่ได้ทำนะ จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ ฉันก็แค่เป็นห่วงโรงเรียนก็เท่านั้นเอง ไม่นะ ไม่ ฉันไม่ได้ทำ ครูโชติช่วยผอ.ด้วย เชื่อผอ.ไหม ทุกคน
ไม่มีใครเชื่อผอแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้